นะครับ ชมรม ประชาชนนะฮะ การประมาณศูนย์แปดแล้วก็
เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการสตรี
ครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ โดยมีวิทยากรจาก
คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดชลบุรี และสตรี สิบเอ็ด อำเภอเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธี อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนื่องในวัน เพื่อให้กลุ่มสตรีจังหวัดชลบุรีได้รับความเพื่อเป็นเวทีท่องเที่ยวเชิดชูฝีและนโยบายของหน่วยงานภาครัฐแต่ละอำเภอเพื่อก่อให้เกิดเครือข่ายชุมชน และสาขาพัฒนาสังคมจำนวน
ท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านรองเลขาธิการอำเภอ และส่วนราชการ และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณท่านสิบแปด มาออสเตรียที่เรามาเมื่อวานนะครับมาพบพวกพวกเราเอง จริงแล้วเนี่ย งานมันมีไปวันที่แปดนะครับ ผมไปราชการปีคุณครูมานะครับเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อจะประกอบได้กับคนเราที่ เราต้องซื้อคันใหญ่โตวิ่งไป ต้องสอนเบลก็เดินตามทางอะไรก็ไม่ลง ใครทำคนไหนทำแล้วอะไรยังไงเขาก็ตามมาไม่รู้จักเลยคนพูดไม่เพราะ แต่ไม่มีอะไร คนทำพูดไม่เพราะ คนพูดเพราะไม่น่ากลัว คนจะยึดเสียงความคิดที่ต่างเป็นหลัก เนี่ยคนลงก็วุ่นหัววุ่นวายตาย ไม่เข้มแข็งคนนั้นที่ถูกไหมมันก็มากมันน้อยมากกว่าว่าไปอันนี้ก็ซึ่งกิจกรรมครับเป็นการนำแบบนี้เข้ามาจากเราเรื่องความมีส่วนร่วมการวัฒนธรรมของผู้หลักผู้ใหญ่
นางสาวมนสิชาตั้งเจริญ นางสาวปฐมพรชาลือ อำเภอบ่อทอง นางสาวสุมาลีพันธยาง อำเภอเกาะสีชัง
นางสุจิต แลออง แอรอง จากอำเภอเกาะสีชัง นางสาววัชราภรณ์ เขมะทัศสี จากอำเภอเกาะจันทร์ นางศรีอรุณศรีคำจากอำเภอสัตหีบ ขอแสดงความยินดีกับสตรีดีเด่นทั้ง ยี่สิบสอง ท่านของจังหวัดชลบุรี ผ่านเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย